สวัสดีค่ะ
ใกล้จะถึงขอนแก่นแล้ว
สวัสดีค่ะเดินทางไปชลบุรีกันค่ะ หลังจากที่เรากลับมาบ้านสองวัน ได้พักผ่อน เรายังไม่ได้ออกเด้อค่ะแต่ว่า กะพ่อลูกคิวงาน เราจะว่างแค่วันที่ห้ากับวันที่เจ็ด นะคะช่วงต้นเดือน เมื่อคืนคุยกับอาจารย์แล้วเราบ่ทันได้เรียบเรียงคิวงานมันอาจจะมีมาเพิ่มเติมเดี๋ยว คิวงานออกแล้วเดี๋ยวจะโพสต์หน้าเพจนะคะชลบุรีกันค่ะมื้อนี้เหรียญยูบอวินค่ะ ร้านอ่าสามหกเก้า สวัสดีน้อง สวัสดีพี่น้องรักค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะลูกขอบคุณค่ะพี่ลาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เล่น เล่นเกมพี่น้อง กันว่าพี่น้อง จะกินอะไรคะ เบาผลไม้ลงพ่อเอาลงนะ มันขวมแม่ซื้อบอกแม่นค่ะ <laughs> สิไปเรียนอยู่ชลบุรีกันเล่น <laughs> ก็เลยบอกเพื่อนเอาเมนูมาก็สิมีตำบักหุ่งตัว เราชุมกลุ่มปิดได้ใจแม่อุ้มนี่แหละทักทายแม่แม่นะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไรคะเหมือนง่วงนอนค่ะเหมือนเบอร์ ยังไม่ตื่นค่ะ
เบิ่ง ก็ว่าว่าสิ กินอิ่มแล้วว่าสิเบิ่งการ์ตูนจักชั่วโมงหนึ่ง
ลูกสาวมูเจ้าติดการ์ตูนบ่ติดการ์ตูนก็ติดชักกี้
ชักกี้เบิ่งบ่จบเพราะว่าเครียด
ตำฮุงแต่ ดูชักกี้แล้วก็เกิดอาการเครียดค่ะ แล้วก็ ก็ยังดีกว่าเข้าไปหาดูคอมเมนต์แล้วเครียด
เอออีหลี
อย่าไปหาเบิงเป็นเด็กน้อยค่ะอารมณ์เด็กน้อยบางเที่ยก็ เขาก็ยังรับอย่างที่รุนแรงแบบพวกเฮาบ่ได้บางเที่ยคนใหญ่ก็ยังสูนในกันเนาะมันคอมเมนต์ เจอคอมเมนต์แรงๆรุนแรงอย่างเสียก็เฮาก็ห้ามบ่ได้เนาะว่าสิให้เขาแบบ ไม่รู้สึก มันก็รู้สึกอยู่ดีอยู่ใส่นอกแม่อุ้ม แม่อุ้มอยู่ขอนแก่นอยู่ค่ะออกจากบ้าน
พ่อใช่ไหม
นะ
กินเยอะๆนะคนสวยจะไปชลบุรีค่ะ
ส้มตำตำลาวตำแตงไก่
เนาะ
นี่แหละ
คงเห็นลูกเครียดๆหน่อยๆค่ะช่วงนี้ ถ้าเป็นพญายตุ่มก็ไม่ยุ่มกระดาเลยสินะมันเด็กเด็กเขาไม่ได้เขาด่าคนไม่เป็นไงสินะ เขาต้องดูคอมเมนต์ด้วยลูก มันก็มีทั้งคนรักคนเกลียดเรามันแม่ก็สอนตลอดแหละ แต่บางเทียก็ มันก็ มีแน่ก็อย่าถืออย่าซ่าค่ะลูกสาวอาจจะน้อยแน่แม่แม่ก็อาจจะบางคนก็เป็นห่วง ดูรายการตลกเช่นครูเพ็ญศรีจะได้ไม่เครียดนะคะ
เออแปลกดี คิวข้างใน
ปล่อยผ่านลูกไม่ต้องไปติดตาม
คิวข้างในสีเขียว
ค่ะอีหลาน่ารักเหลือเกินค่ะขอบคุณค่ะ
ฟ้า
อ๋อ ก็ไปโทรเลย
กำลังใจค่ะน้องยู
บ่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 ให้เบิ่งอันนี้เบิ่งแต่ป้า
สวัสดีน้องเหมยคนสวย เปิดเพลงเต้นดีกว่าค่ะ
คิ้วมันซื่อ
เพิ่นบอกให้เปิดเพลงเต้นมันเต้นบ่ไหวหาวันวันแล้วพี่น้องบุกตาเศร้าเลย
คิ้ว
ก็จะทำบุญทำทานให้พวกเขาไม่เป็นไรค่ะบางทีมันก็มีบ้างเนาะช่วงจิตใจไม่ไม่แข็งแรงพอ แม่แม่รักหนูทุกคน คนที่ว่าเขาไม่รักหนูจะแชร์ทำไมจะแคร์ทำไมแม่นอยู่ค่ะแม่ หาวแล้วอีหลา อะไร ไม่ต้องเข้าไปดูเด้อล่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ว่ายกเลิกละ มองเฉพาะจุดทางเดียว
ดูคนหน้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดูคนดูคนตลกดีกว่าค่ะจะได้ตลก
น่าดนตรีที่อัน
นั่นสิ
แม่น
แต่ยังไม่รู้จักคน
บ่รู้แล้ว
เราก็ไปรู้จักอีหล่าหิวหรือง่วงนอนเอาดีๆเลย หิวหรือง่วงนอนเอาดีๆ
ทั้งหิวทั้งง่วงนอน
เอาทั้งสองมันปะ
บ่มันบ่ได้ง่วงแต่ว่ามันเป็นเบลอๆหน่อยนึง
เอาทั้งสอง
เพราะว่านอนอิ่มอยู่แต่ว่ามันอาจจะตื่นเช้า
อีหล่า ขอบ ค่ะขอบคุณค่ะพี่สิงห์ขอบคุณมากมาก พี่ตุ่มจะขึ้นมาโกนหนวดเนี่ยไปถามจะดู
ว่า
มีดโกนข่อยก็ซื้อให้
โอ้ยอย่ามาเว้าในไลฟ์สดว่าซื้อมีดโกนให้ ว่าจริงๆแล้วว่าซื้อ
ของข่อยอันแหม่ อันที่สมๆแหม่
จริงๆแล้วมันมีแต่อันเขาขี้เมียง
<laughs> สวัสดีแม่วิสาค่ะ
เวลาอยู่ไลฟ์สด เวลาอยู่ไลฟ์สด ว่าซื้อให้
กินเท่าละสองหน่วยพอ
มันเป็นของชอบอยู่ค่ะแต่ว่ามันแกะยากซื่อๆมันเลยกินยาก
อ๋อแล้วเราสมัครคนแก่มังคุด
ว่าจะพอแจ้ง
อีหลีเด้อเพราะมันมันสิมักกินอยู่เดะแต่ว่ามันแกะยากซื่อๆแกะแต่ละเที่ยคือเจ็บมือ
มันแข็ง เออมันใจเงาตัวน่ะมันแข็งพ่อเดาได้หรอก
อี
ใช้มีด
บ่บางเที่ยมันอาจจะเข้า
เอาสิมังคุดเนี่ย กินให้คุ้มค่าคือเอาไปตำส้ม <laughs>
เอามันตำได้ตินี่
กินเปียกมันเหรอลูกแม่แม่รักหนูขอบคุณค่ะขอบคุณน้องบีค่ะ
อีหลีอะ พี่คิดพ้อเรื่องแม่เว้าให้ฟังแม่อั่นเอาเอาเนื้อทิ้งแล้ว
ยาย สั่งยายเนาะแม่ข่อยเนี่ยแหละพี่น้องว่าสุฟัง เราเรากับคนบ้านนอกเนาะพ่อข่อยไปไปสิงคโปร์ข่อยเป็นเด็กน้อยอยู่ตะเกีย เราไปรับเงินนี่พ่อ เราเราไปพ่อมังคุดอีกคือฮอดลูกอะล่ะก็เลยซื้อมาสมัยนั้น ซื้อมาแล้วพาลูกกินบ่เป็นบัดเนี่ย พากันเอานวลมังคุดแม่เราคิดว่าเป็นในเป็นเม็ดมัน
แล้วก็กินแตะบักต้อง
แม่แล้วบ่บักต้องเราก็เคยกินอยู่แต่ละว่ามันกินแบบใดอุ้มมาท่านข่อยก็เป็นเด็กน้อยเขาก็บ่รู้บ่รู้แล้วแม่คือความบ่เคยกินมังคุดไง แม่ข่อยก็เลย ถ้าเอาอันเอาอันเนื้อมันน่ะมันเม็ดกับเนื้อมันน่ะทิ้งแล้วมากินเปลือกพาข่อยเอาเปลือกมันจิ้มพริกกับเกลือกินทั้งฝาดทั้งกินทรมานค่ะว่า
อืม
ข่อยก็เป็นเด็กน้อยข่อยก็เลยว่าแม่นผลไม้ชนิดนี้เจ้าอย่าซื้อมาอีกเดี๋ยวมันบ่เสียบค่ะมันฝาด
แล้วที่แม่ไปกินตอนนั้นน่ะ
ก็บ่กินอีกเลยก็เลยจากนั้นมาก็เลยเป็นคนบ่มักมังคุดอีกเลย
โอ้ย
<laughs> บัดนี้มาฮู้จากตอนเจ้าของใหญ่ไปแล้วหาเงินซื้อกินเองได้ไปแล้ว